เฮ้ ฮัลโหล ทุกคนสวัสดีด้วย วันนี้อยู่กับ THAIxrd Roblox Guts and blackpowder วันนี้นะผมจะมารีวิวตะปูบาทหลวงกับอีเตอร์นะครับผม ซึ่งก่อนที่จะไปดูการรีวิว ผมอยากให้พวกท่านนั้นช่วยกดไลค์และ subscribe ผมด้วย โอเค เชิญรับชมและไปดูการรีวิวกันเลยนะครับ อาวุธอันนี้ก็จะเป็นอีเตอร์หรือภาษาอังกฤษคือ pickaxe นะครับผม แต่ผมจะขอเรียกนามว่าอีเตอร์แบบภาษาไทยก็แล้วกันนะครับผม ก็เป็น pickaxe โลหะประมาณนี้อะแหละ ก็เป็นอาวุธของทางการ sapper เป็นเกี่ยวกับทหารการช่าง ผมไม่แน่ใจว่าอีเตอร์มีผลมีเกี่ยวข้องกับการช่างทหารหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม ซึ่งผมจะมาลองทดสอบว่ามันจะเป็นยังไงก็แล้วกัน ต่อมาจะเป็นช่วงทดสอบอาวุธของอีเตอร์นะครับผม ซึ่ง damage จะ insert ตามภาพนี้เลย ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับอีเตอร์เรามาลองทดสอบกันจริงๆว่ามันจะคุ้มกับที่เราซื้อมาหรือเปล่า ไอราคาผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะ คือตอนผมซื้อมาผมก็ไม่ได้ดูราคาหรอก เพราะว่าตอนนั้นคือตังค์ผมเยอะมากแหละ เอาไปซื้อนู่นซื้อนี่อะไรเยอะแยะหมดละ ก็เลยไม่ได้ดูราคา ผมก็มาลองโจมตีด้วยอีเตอร์ว่ามันเป็นยังไง ผมรู้สึกว่ามันจับคล่องกว่าขวานนะ คือเหมือนน้ำหนักมันจะเบากว่า ไม่แน่ใจ เอ้ย น้ำหนักในเกมนี้ไม่ส่งผลต่อการถือของเรานี่หว่า ก็คือผมรู้สึกว่ามันสวิงแบบ ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือว่ายังไงนะ คือเขารู้สึกผมคือมัน สวิงได้เร็วกว่า แล้วก็รู้สึกว่ามันดูแม่นกว่าประมาณนั้น อีกอย่าง คือแบบมันก็สามารถแบบ parry หรือบล็อกซอมบี้ออกไปได้ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับอีเตอร์ อาวุธอันต่อไปกันเลยดีกว่า อันสุดท้ายแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตะปูบาทหลวงนะครับผม ซึ่งรูปร่างการดีไซน์เป็นเหมือนตะปูทั่วๆไปเกี่ยวกับการทำพิธีศาสนาหรือในการทำเกี่ยวข้องเกี่ยวกับตัวของบาทหลวงนะครับผม ซึ่งผมขออนุญาตเลือกเป็นชุดบาทหลวงของฝรั่งเศสก็แล้วกันมันเท่ดีอะแหละรูปร่างพรีวิวก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นตะปูไม้ยาว ซึ่งเหลามาอย่างคมเหมาะกับการใช้สำหรับวิธีทางศาสนาหรืออิริยาบถต่างๆของทางบาทหลวงนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าศาสนาคริสต์เขามีเครื่องไม้เครื่องมือทางศาสนาเขาเป็นยังไงจะเป็นอย่างนี้สำหรับตะปูไม้ของบาทหลวงนะครับผม เราไปดูการใช้งานของมันกันเลยดีกว่า ต่อมาจะเป็นการทดสอบแล้วความแรงของตะปูไม้ของบาทหลวงกันนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพให้ดูก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ summon พวกซอมบี้มากันในการทดสอบไอ้จริงแล้วอ่ะผมไม่แน่ใจว่าไอ้ test zone ที่ผมเล่นหรือเซิร์ฟวีผมอ่ะ damage มันแรงกว่าผมเล่นเซิร์ฟหลักหรือเปล่า เพราะว่า กว่าผมอ่ะจะแทงไอ้พวกแบบซอมบี้พวกเนี้ยแล้วใช้ไอ้ตะปูน่ะมันค่อนข้างที่จะนานมันประมาณแบบ3-4แผลประมาณนั้นนั่นแหละซึ่งคืออาวุธอะมันเบาอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าผมเล่นเซิร์ฟนี้แล้วแบบมันตีแรงขึ้นหรือว่าอะไรหรือเปล่า ก็คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับคนที่สามารถบอกมาได้ ผมจะลองกับ runner นะครับผมซึ่งผมไม่แนะนำให้ลองกับ runner เพราะว่า runner คือบางที แบบมันต้องตีสองทีแต่ผมไม่รู้วิธีแบบตีสองทีมันตายคือบางทีมันแบบ มันก็จะ ผมก็จะอาจจะพลาดไปเลยประมาณนั้นนั่นแหละ ก็จะมีสำหรับประมาณนี้สำหรับตะปูของบาทหลวงนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ผมด้วย ขอบคุณที่ได้รับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมกดแชร์อีกด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนนะจริงๆ เจอกันใหม่นะครับผม